วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสัญญาณเตือนภัยนะครับ ในเวลาที่เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์งาน ถ้าเราเจอเรื่องราวประมาณนี้ ผมคิดว่าอยู่ที่เดิม อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานน่าจะดีกว่านะครับ ก็มี เอ่อ น้องๆหลายคนนะ ก็ถามเข้ามาว่า เอ๊ะ เวลาเราเปลี่ยนงานเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง ว่าบริษัท เอ่อ ที่เรากำลังจะไปร่วมงานด้วยเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็คง ตอบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้เลยเนี่ย มันก็คงอาจจะยาก แต่ว่ามันก็มีที่มาที่ไปที่เรายังพอจะคลำทางได้ ยังพอเช็คได้นะครับว่า เฮ้ย ที่ใหม่ มันอาจจะไม่ได้ดีกว่าที่เก่าอย่างที่คิดก็ได้ มันก็ดูที่ ดูที่ตอนสัมภาษณ์งานนี่แหละ ก็จะบอกได้เช่นกัน นอกเหนือจากการดูจากการสัมภาษณ์งานก็อาจจะเป็นการหาข้อมูลประกอบนะครับ จากคนอื่นๆที่เรารู้จักนะฮะ แต่ว่าวันเนี้ย ที่เอามาคุยกันในรายการเช้านี้ที่ทำงานเนี่ย ขอเน้นเลยดีกว่า ว่า จับประเด็น ตอนสัมภาษณ์งานนี่แหละ เราจะได้รู้เลยว่าอันนี้ ควรมาร่วมงานด้วยหรือไม่นะครับ อ่า เวลาไปสัมภาษณ์งานนะครับ ผมว่าหลายคนก็คง อาจจะตื่นตระหนกตกใจ แล้วก็มีความวิตกกังวลนะ คนไปสัมภาษณ์งานมันก็ไป ไปด้วยความคาดหวังอยู่แล้ว เราก็คงอยากได้งาน แต่สิ่งที่เรา ไม่ควรพลาดก็คือว่า เราไม่ควรจะมองว่าเราจะไป เพื่อเอางานอย่างเดียวนะ เราควรจะต้อง สังเกต หาข้อมูลด้วย ประกอบการตัดสินใจเราในลำดับสุดท้ายด้วยว่า เฮ้ย มัน มันควรไปไหม มันใช่ไหมด้วยนะครับ งั้นผมมี อย่าเรียกว่าเทคนิคดีกว่า keyword ก็แล้วกัน หรือว่าคำพูด หรือว่าประโยคอะไรต่างๆ ที่เราต้องจับประเด็นนะครับ เวลาเราได้มีการสนทนากับผู้สัมภาษณ์ในระหว่าง เอ่อ สัมภาษณ์งานนะ ดังต่อไปนี้นะครับ ประโยคที่ ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือ ที่บริษัทของเราทำงานกันแบบครอบครัว อันนี้แหละ มันคลาสสิกมากนะครับว่าทำงานแบบครอบครัว มันยุคนึงยุคสมัยนึง การทำงานแบบครอบครัวเนี่ย มันก็ ฟังดูเหมือน เอ่อ อบอุ่นนะ แต่พอเข้าไปแล้วหรือว่าได้มีโอกาสได้อยู่กับบริษัทที่ใช้คำพูดแบบนี้แล้วเนี่ย มันไม่เหมือนนะ ผมว่าการทำงานแบบครอบครัวเนี่ยมัน มันไม่ได้ดูแลกันเหมือนครอบครัวจริงๆอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าครอบครัวของเขาเนี่ย เราเป็นสมาชิกลำดับที่เท่าไหร่ในครอบครัวเนาะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า คำจำกัดความของแต่ละที่ ว่าการทำงานแบบครอบครัวเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเขาบอกว่าที่นี่ น้องเราทำงานกันแบบครอบครัว กล้าถามไหม ความหมายของพี่ เอ่อ การทำงานแบบครอบครัวคืออะไร น่าจะต้องถามเหมือนกันนะ เราจะได้รู้ว่าครอบครัว เอ้ย ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราดูแลพนักงานแบบสวัสดิการเต็มที่เหมือนคนในครอบครัว อ่า นี่ก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาตอบไม่ได้ หรือไม่อธิบายเพิ่มเติม อันนี้ก็ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่า ไม่น่ามาร่วมงานด้วยแน่นอนนะครับ อันที่สอง เราอาจจะต้องคุยกับเขาเหมือนกัน อันนี้ผม ผมส่วนตัวผมจะถามนะ สมมุติว่าเราไปสมัครงานในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ ผมมักจะถามว่า เออ ไม่ทราบว่าคนก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้าเนี้ย ในตำแหน่งที่เราไปสมัครเนี่ย เขา เขา เขาลาออกไปหรือว่าเขาอะไรเขาว่ากันไปเนาะ เราอยากรู้ไงว่าคนก่อนหน้าเราเนี่ย ที่กำลังประกาศรับสมัครงานตำแหน่งเนี้ย เขาไปไหน ซึ่งมันก็มีหลายครั้งที่บริษัทอาจจะไม่ได้บอกความจริงก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตก็จะจับพิรุธจับโกหกได้เช่นกันนะครับ โดยมาก อ่ะ ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนงานเพราะได้งานใหม่ อันนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัย แต่ถ้ามาเจอว่าถูกไล่ออก หรือ เอ่อ คนที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ย มีการเข้ามาแล้วก็ออกไปเปลี่ยนบ่อยมาก อันนี้ก็ต้อง ต้องระมัดระวังแล้ว แสดงว่าองค์กรนี้อาจจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่นอน ทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยในตำแหน่งที่ ที่เราไปสมัคร มีการเข้าออกบ่อยครั้งมาก สัญญาณนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นกันนะครับ เราถามได้นะครับว่าคนก่อนหน้านี้เขาไปไหน แต่จะได้คำตอบที่จริงหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ก็มีวิธีเพิ่มเติมเช็คได้อีกเหมือนกัน ก็คือว่าจากประกาศรับสมัครงานเนี่ยในตำแหน่งนี้ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ มันอาจจะเช็คได้ในโลกออนไลน์เนาะว่าเคยมีการประกาศรับไว้เนี่ยในปีไหนบ้างนะครับ ถ้าสมมุติต้นปีก็รับตำแหน่งนี้ ปลายปีที่แล้วก็รับ กลางปีที่แล้วก็รับ แต่ทำไมมันหาย มันรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกที องค์กรอาจจะไม่ได้มีการขยายธุรกิจ ขยายกิจการ แต่รับเพื่อไปแทนคนเก่าเงี้ย แสดงว่าคนเก่าอ่ะ เปลี่ยนมาแล้วเป็นสิบ เปลี่ยนมาแล้วเยอะ น่าจะมีปัญหาอะไรแน่ๆในที่นี่นะครับ อันที่สาม ถ้ามีคำถามที่ถามว่า เอ้ย น้องทำงานดึกๆดื่นๆ เสาร์อาทิตย์ได้ไหม อะไรอย่างงี้นะ เออ ถ้ามีงานด่วนนู่นนี่นั่นทำได้ไหม แน่นอน เราอยากได้งานเราก็ต้องตอบมาได้ใช่ไหม แต่ข้อควรระวัง ให้เราทำงานดึกๆดื่นๆ หามรุ่งหามค่ำ ทำงานวันหยุด ทำงานล่วงเวลาแบบนี้ มี โอ ที หรือเปล่า เราก็ต้องกล้าถามด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบได้ และอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนก่อนหน้านี้ลาออก หรือคนก่อนหน้าคนก่อนหน้านี้ลาออกก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังสัญญาณข้อที่สามนะครับ แล้วก็สัญญาณข้อที่สี่นะ สัญญาณข้อที่สี่คือ เวลาเขาสัมภาษณ์เราเนี่ย เขาก็จะบอกอาจจะมีบางคนนะครับ บางที่สามารถทำงานตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นได้ไหม อย่างเงี้ย คือ ใน job description เรียกเรามาสัมภาษณ์ มันเป็นงานประเภทหนึ่ง แต่ตอนสัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีงานแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งต้องใช้ทักษะนั้นทักษะนี้น้องทำได้ไหม อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ ถึงแม้มันจะเป็นประโยคว่าถ้า ถ้าน้องเข้ามาแล้ว อาจจะต้องทำตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้าง ไอ้คำว่าบ้างเนี่ยโคตรอันตรายเลย เพราะว่า มันอาจจะต้องมาเจอกับ โอ้โห งานล้านแปด จ้างเราหลักหมื่น แต่งานหลักแสนเงี้ย ปริมาณงานเท่ากับจ้างคนหลักแสนอย่างเงี้ย อันเนี้ย การย้ายงานของเราเนี่ย เราอาจจะเจอตอ เจอปัญหาหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ซึ่งอยู่ในประเด็นข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้า ถ้าเขาบอกว่าที่นี่บรรยากาศการทำงานเป็นแบบครอบครัว เราทำงานเป็นทีม คนเรานะครับ เวลาพูดเนี่ยมันพูดได้ เหมือนกับเวลาเราไปสัมภาษณ์งาน เขาอยากให้เรา อธิบายเรื่องราว เล่าสถานการณ์ เพื่อเขาจะได้ตัดสินใจเลือกเรา ใช่ไหมครับ เราก็สามารถถามเขาได้เหมือนกัน การทำงานเป็นทีมที่นี่เป็นยังไงครับพี่ รูปแบบการทำงานของทีมเป็นยังไง ถ้าเขาอธิบายได้ นำไปสู่ความน่าเชื่อถือ อันนี้เราก็สบายใจ แต่ ถ้าเขาอึกอึกอักอักก็เป็นทีมอะน้อง เป็นทีมอะน้อง อย่างเงี้ย มันก็อาจจะแลดูน่ากลัวหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เพราะหลายที่บอกทำงานเป็นทีม แต่พอได้ไปร่วมงานแล้วเนี่ย มันคือเราคนเดียวอะ มันไม่ใช่มีทีมนะ ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแบก มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย หนักกว่าที่เดิมก็ได้ คือผมเข้าใจ ใครๆก็อยากเปลี่ยนงานนะ เพราะทุกคนมักจะมีความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย ที่ ที่ที่เราทำงานอยู่ปัจจุบันน่ะมันไม่ดี นะครับ แต่เราจะรู้ว่าที่ที่ทำงานปัจจุบันดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็ตอนที่เราได้ไปทำงานที่ใหม่ แล้วมันจะรู้ทันทีเลยว่า กูไม่น่าย้ายเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อารมณ์อย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ อ่ะ อันถัดมานะครับ อันที่หกเนาะ อันที่หกเนี่ย เรื่องของสวัสดิการนะครับ ผม สังเกตเห็น จาก หลาย หลายๆครั้งนะครับ ที่มีคนทั้งมาปรึกษาแล้วได้เห็นตอนที่ระหว่างที่สัมภาษณ์งานเนี่ย น้อยครั้งนะครับที่แคนดิเดตที่มาสัมภาษณ์งานจะถามเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่องค์กรจะมีให้นะฮะ คือก็เข้าใจได้ ถ้าเราไปสัมภาษณ์งานแล้วเราถามเรื่องสวัสดิการอย่างเงี้ย มันอาจจะแลดูว่าเราเป็นคน เห็นแก่ได้ งกเงินหรือเปล่า นู่นนี่นั่น แต่จริงๆมันเป็นผลประโยชน์ที่เราต้องพิจารณาเนาะ การจะเปลี่ยนงานแต่ละครั้งเนี่ย สวัสดิการที่เราอยู่ในที่บริษัทเก่า มันก็มี อยู่ระดับหนึ่งละ ถ้าเราจะย้ายไปที่ใหม่ เราก็คงจะต้องเปรียบเทียบอ่ะ มัน มันเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นในมุมของผมถ้าพูดถึงการไปสมัครงานที่ ที่ใดก็แล้วแต่เนี่ย ผมคิดว่า น้องๆก็อย่าไปกังวลเลยครับ ถามไปเลยว่าที่นี่มีสวัสดิการเป็นอย่างไร เราก็คงอยากรู้ใช่ไหม ค่ารักษาพยาบาล Provident Fund หรือเรื่องอื่นๆนะ เพื่อเราจะได้ตัดสินใจได้ไม่ยากไง ผมไม่อยากให้พวกเรามาเสียใจ หลายคนเสียใจทีหลังอะ เพราะว่าไม่ได้คุยตรงนี้ เพราะอาจจะกลัวว่าถ้าคุยเรื่องเงินเรื่องทองเนี้ย เรื่องสวัสดิการเนี้ย มันอาจจะทำให้ เอ่อ เอช อาร์ เขาไม่แฮปปี้ก็ได้เงี้ย อันนั้นก็ต้อง ต้องสุดแล้วแต่ เอช อาร์ ที่เป็นผู้สัมภาษณ์เราเนาะ แต่ในมุมมองของผมก็คือว่า การที่เราจะเปลี่ยนงานน่ะ ยังไงเราก็ควรจะต้องรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆเลย ไม่งั้นเนี่ย เราตัดสินใจรับไปแล้วเนี่ยงานเนี่ย สุดท้ายพอมันไม่ใช่เนี่ย มันก็กลายเป็นว่า เราก็รู้สึกแย่กับการตัดสินใจผิดอยู่ดีเนาะนะครับ แล้วก็เรื่องที่เจ็ดเนาะ เวลาสัมภาษณ์งานเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้สัมภาษณ์ คุยแบบ เรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะ แล้วก็ เล่าเรื่องตัวเองเยอะกว่าถามเรื่องของเรา นะครับ หรือว่าไม่ได้เจาะในเรื่องของทักษะความสามารถหรือประสบการณ์ที่เรามี บางทีเราเคย ผมเคยเจอนะ ผู้สัมภาษณ์งานก็ชอบ เอ่อ ยก ยกตนข่มท่าน ขี้โม้เรื่องตัวเองให้ผู้สมัคร ผู้มาสัมภาษณ์ฟังนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเสียเวลามากเลยกับการมาสัมภาษณ์งานตกลง เรามาสัมภาษณ์งานหรือว่าเรามานั่งฟังอัตชีวประวัติของ ของใครกันแน่นะฮะ ซึ่งถ้าผมเจออย่างเงี้ย ผมไม่เอาละ เพราะถ้าเกิดมาเจอสังคมแบบนี้คง คงไม่ ไม่โอเคนะฮะ กรณีอาจพวกเราอาจจะไม่ยังไม่เจอวันนี้นะ แต่มันมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ อันที่แปด มันจะลิงก์มากับเรื่องของ overtime ด้วย มันมักจะมี เอ่อ คำถามประเภทว่า ถ้า ถ้าน้องต้องเจองานที่ท้าทาย น้องต้องทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อน น้องต้องเจอกับงานที่ยุ่งยาก น้องต้องเจอกับปัญหาลูกค้า งี่เง่านู่นนี่นั่น น้องจะรับมืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ย คำถามลักษณะนี้ ใน ในด้านหนึ่งมันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเรา ว่า เราจะตอบว่าเรารับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างไร หรือถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์ในการรับมือกับเรื่องพวกนี้มาก่อน โอ้ มันก็จะง่ายที่ ที่เราจะเล่าเป็นฉากๆได้ แต่ข้อควรระวังต้องระวังให้เยอะนะครับ การที่เขาถามคำถามเราแบบนี้ มันอาจจะมาจากปัญหาจริงๆในองค์กรนั้นที่มีเรื่องนี้อยู่ก็ได้ เช่นคนมันมีปัญหากันเยอะ เราต้องมาอยู่กับหน่วยงานที่ ต้องมาเจอคนที่เป็นพวก toxic อย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ผมอยากให้เห็นทั้งสองด้านนะ ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย มันจะเลวร้ายอย่างนี้ทั้งหมด เพราะทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ย เจ็ด แปด เก้า ข้อนี้แหละ มันเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ย ต้องเอามาประเมินร่วมกันนะ ไม่ใช่ว่าเอาแค่ข้อใดข้อหนึ่งมาพิจารณาเดี่ยวๆ การสัมภาษณ์งานย้ำอีกทีเนาะ มันเป็นการที่เราเนี่ยก็ต้องตัดสินใจ ฟังเก็บประเด็นดูข้อมูลที่เขาพูดกับเราเหมือนกัน อย่าคิดว่าการไปสัมภาษณ์งานมันเป็นด้านเดียวที่คนจะต้องเลือกเราเข้าไปทำงาน มันเป็นด้านของเราเหมือนกันนะ ที่จะเลือกหรือไม่เลือกที่จะไปทำงานกับที่นั่น ได้เช่นกันนะครับ ก็เลยอยากเอามาฝากนะ เพราะผมมองว่าการเปลี่ยนงานทั้งทีนะ ในชีวิตของคนเราอ่ะ มันไม่ได้มีกันเยอะ บางคนเปลี่ยนได้เยอะก็คือเรื่องนึง แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนงานสักครั้งในชีวิต ผมอยากให้พวกเรามีวิธีการที่ดีที่สุด ในการใช้ในการตัดสินใจกันละกัน จะได้ไม่ตัดสินใจพลาดนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกๆการเปลี่ยนงานของพวกเรานะครับ เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ขอให้มันดีกว่าเดิมในทุกๆครั้งที่เปลี่ยนนะครับ เป็นกำลังใจให้ ติดตามรายการของเรากันได้นะครับ เช้านี้ที่ทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ